ไหนแทนทำรายการอยู่เหรอ
เนี่ย แต่เมื่อกี้นี่ เห็นผักอย่างหนึ่งนี่กูแทบเข้าวัดเลย
ทำไมวะ
บวช
บวชพ่อไงบวชพ่อไง บวช
เนี่ยเด็กอยู่เด็กอยู่
เมื่อกี้
เนี่ยเด็กอยู่มึงเห็นปะ
ทำไมอะไรครับ
ลูกกง
อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจครับผม
อันไหนกะ
เนี่ยแล้วไม่ค่อยแน่ใจ
ทำไมอ่ะ
เรามั้ง คือเขาเล่นน้ำเมื่อกี้ อันนี้จริงๆมันไม่ค่อยสดแล้วนะเว้ยถ้าซื้อมาใหม่ๆมันจะฉ่ำๆตอนนี้มันเป็นเนื้อทรายแล้ว
โคตรกากเลย ทำไมอะมันทำไมวะ
เนื้อแดงๆมันกิน
อ๋อต้องเนื้อแดง มันมีมด
ติวปีศาจ
อย่างหนึ่งที่บินได้
มดแคนไฟ
แม่งโคตรเก่าเลยน้ำเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใบเล่
แต่มันส้มนะ มันเหลือง
อ๋อมันไม่แดง
เออ
ต้นจำปลาเราต้องจำก่อนแล้วเราถึงปลาได้ ถ้าจำไม่ได้ก็ปลาไม่ได้
จะเอา15ชื่อทำตามนี้
เฮ้ยไอ้เต้ทำอะไรเนี่ยนี่เป็นสัตว์ชนิดแรกที่เราเจอกันในวันนี้นะครับผม
สวัสดีครับ ผมว่ากินหญ้าทุย